ฉากน่ากลัวของภาคนี้นะคะ ก็กลับมาใช้กรรมวิธีเดิมของ2ภาคแรกค่ะ เน้นสร้างบรรยากาศให้น่าขนลุกมากกว่าการ jump scare เรื่อยเปื่อย TheConjuringLastRites คนเรียกผีพิธีกรรมครั้งสุดท้าย
พวกคุณทำมากี่ครั้งแล้ว
คงสักพันแต่ละครอบครัวแตกต่างกัน และมันก็มักจะเกิดขึ้น
มีบางอย่างเปลี่ยนไป บางอย่างไม่เหมือนเดิม
พระบิดาพระบุตรและพระจิต
ก็เป็นผลงานสุดท้ายสำหรับการปิดตำนานคู่รักมือปราบผีค่ะ เอ็ดและลอเรน คดีสุดท้ายนะคะในปี 1986 ค่ะ กับการช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งที่กำลังเจอกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ กำกับโดยไมเคิลชาเวสค่ะ ผู้กำกับคนเดิมจากภาค 3 ตัวหนังเนี่ยค่ะก็มีความยาว 2 ชั่วโมง 15 นาที สำหรับภาคนี้นะคะก็หลังจากที่เอ็ดและลอเรนนะคะกำลังใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีความสุขค่ะ ส่วนฝั่งของจูดี้ลูกสาวของพวกเขานะคะก็กำลังจะสร้างครอบครัวใหม่กับชายที่รักค่ะดันมีเคสด่วนนะคะที่ทำให้พวกเขาต้องจับไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อครอบครัวหนึ่งนะคะกำลังโดนโจมตีจากปีศาจร้าย หลังจากที่พวกเขานำกระจกไม้โบราณเข้าบ้านค่ะ ที่สำคัญนะคะเจ้าปีศาจตนนี้ค่ะ คือผีตัวแรกที่เอ็ดและลอเรนพบเจอจนนำไปสู่ฝันร้ายที่ทั้งคู่ไม่เคยมีวันลืมค่ะ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครอยากรู้ต้องไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะ หลังจากชมภาพยนตร์เรื่องนี้จบค่ะ ถือว่าดีขึ้นกว่าภาคที่แล้ว แต่ยังเทียบไม่ติดกับ 2 ภาคแรกของเจมส์วานที่ทำเอาไว้ดีมากค่ะ อย่าง The Conjuring ภาคแรกนะคะ ที่โดดเด่นในแง่ของฉากหลอกที่ทำเอาหลอนแบบไม่ต้องมี jump scare ทั้งซีนปรบมือนะคะในขณะที่กำลังเล่นซ่อนแอบ หรือว่าซีนราวตากผ้าที่เล่นในจังหวะแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะ ส่วนภาค2นะคะภาพจำแรกคือการปรากฏตัวของผีแม่ชีค่ะ โดยเฉพาะซีนเด็ดตรงกรอบรูปที่ตั้งไว้ในห้อง หรือแม้แต่การหักมุมของเรื่องราวในช่วงท้าย ซึ่งทำเอาไว้เจ๋งมากค่ะ แต่สำหรับ The Conjuring 4 นะคะจะแตกต่างตรงที่ช่วงแรกนะคะ จะแบ่งการเล่าออกเป็น 2 เส้นเรื่องค่ะ ฝั่งหนึ่งนะคะก็คือครอบครัวของเอ็ดและลอเรนค่ะ ส่วนอีกฝั่งเป็นครอบครัวสเมิร์ฟก่อนที่จะมาบรรจบกันในช่วงกลางเรื่อง main หลักๆของภาคนี้นะคะก็คือการถ่ายทอดให้คนดูเห็นถึงความรักความผูกพันของบ้านเอ็ดและลอเรนค่ะ ที่มีต่อลูกสาวอันเป็นที่รักจูดี้แถมยังมีการอธิบายให้เข้าใจนะคะถึงสัมผัสพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่เด็ก อย่างภาคแรกนะคะที่จูดี้เริ่มสัมผัสได้จากตุ๊กตาแอนนาเบลหรือว่าภาคที่2นะคะในซีนที่จูดี้แอบรู้สึกถึงวิญญาณที่อยู่ภายในบ้านค่ะ ซึ่งทุกๆซีนที่ถูกปูมานะคะมันก็มาเชื่อมโยงให้เราเห็นถึงพัฒนาการของจูดี้ในภาคนี้อะค่ะ ซึ่งมีให้เห็นอยู่หลายซีน สัมผัสพิเศษนะคะที่มีความละม้ายคล้ายๆกับรอเรนค่ะ ส่วนประเด็นพ่อกับลูกเขยนะคะที่ถูกใส่เข้ามา เรามองว่ามันดูเชยนะคะ แล้วก็แอบเสียเวลาอยู่เหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้อินตามที่ตั้งใจจะเล่าค่ะทำให้เราเนี่ยแอบหลุดโฟกัสไปอยู่เหมือนกันค่ะ เคสของครอบครัวสเมิร์ฟนะคะค่อนข้างที่จะมีความคล้ายกับ2ภาคแรกนะคะเพราะเหตุการณ์ส่วนใหญ่เกิดขึ้นภายในบ้านค่ะที่ประกอบไปด้วยสมาชิกหลายคนที่สำคัญนะคะวิญญาณพวกนี้ก็มักจะลงมือกับเด็กๆเป็นอันดับแรกบรรยากาศโดยรวมของบ้านหลังนี้นะคะก็ทำออกมาได้น่ากลัวค่ะทั้งจังหวะการหลอกที่ทำให้เรารู้สึกเสียวสันหลังอยู่หลายซีนนะคะไม่ว่าจะเป็นซีนดึงสายโทรศัพท์หรือว่าห้องใต้ดินค่ะที่ให้ feel แบบภาคแรกเน้นสร้างบรรยากาศให้ดูผิดปกติจนน่าสะพรึงกลัวมากกว่าการ jump scare ค่ะ ส่วนซีนเด็ดนะคะก็ต้องยกให้ซีนหน้าทีวีค่ะในการเซตหลอกจังหวะไล่มาตั้งแต่หน้าทีวีนะคะชั้นวางของการใช้แสงของสิ่งแวดล้อมด้านนอกจนปิดจบด้วยการไล่ล่าแบบผสม jump scare ที่ไม่ทันตั้งตัวค่ะส่วนซีนหลอกของฝั่งจูดี้นะคะเรามองว่ามันเล่นกับจังหวะหลอกตุ้งแช่ที่แบบคาดเดาได้ง่ายอะค่ะเล่นกับ step เดิมๆอย่างซีนลองชุดแต่งงานนะคะซีนในห้องนอนค่ะส่วนแอนนาเบลนะคะที่เคยเป็น Highlight ของภาคแรกนะคะอันนี้กลับรู้สึกว่าใช้วิธีหลอกที่ผิดแปลกไปหน่อยนะคะออกแนวแฟนตาซีมากกว่าที่จะน่ากลัว ไคลแม็กซ์ค่ะสำหรับปีศาจตนสุดท้ายนะคะกระจกโบราณค่ะดูจะเป็นปีศาจที่ไม่ได้เผยให้เห็นตัวตนและที่มาของมันเลยนะคะมันทำให้ความน่ากลัวเนี่ยดูน้อยลงกว่าทุกภาคค่ะ วิธีปราบค่ะอาจจะดูง่ายดายและไร้ชั้นเชิงมากกว่าภาคอื่นไปเน้นฝั่งดราม่าของครอบครัวซะมากกว่าพิธีปราบผีค่ะ รวมๆแล้วนะคะ The Conjuring 4 ค่ะเป็นการกลับมาแก้มือได้ดีของ Michael Chaves ค่ะสำหรับการปิดตำนานคู่รักมือปราบผีเอ็ดและลอเรนค่ะ ฉากน่ากลัวของภาคนี้นะคะก็กลับมาใช้กรรมวิธีเดิมของ2ภาคแรกค่ะเน้นสร้างบรรยากาศให้น่าขนลุกมากกว่าการ jump scare เรื่อยเปื่อยจังหวะการเล่านะคะก็เปลี่ยนแนวเป็น2 part ค่ะใส่ความเป็นดราม่าครอบครัวที่มากขึ้นไคลแม็กซ์นะคะก็เน้นไปที่อารมณ์ตัวละครมากกว่า trick ปราบผีค่ะเพื่อพุ่งไปสู่ตอนจบที่ครบสมบูรณ์สำหรับ The Conjuring 4 นะคะก็ขอให้คะแนนไว้ที่ 7 เต็ม 10 ค่ะ และสำหรับใครที่ไปดูกันมาแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ